มีเรื่องให้ปวดหัวรายวันไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนสำหรับแอนนาพิธีกรชื่อดัง กรณีถูกออกหมายจับคดีหวยทิพย์แถมยังมีมรสุมดราม่าเข้ามารัวๆ โดนด่าทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว กระทั่งแอนนาได้ออกมาโพสต์บอกว่า หลังจากจบคดีนี้จะขอทิ้งทุกอย่างไปอยู่ประเทศที่ไม่มีใครรู้จัก กับสามีก็เคลียร์จบแล้ว ขอใช้ชีวิตเพื่อตัวเองบ้าง ล่าสุดแอนนาเผยว่า ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ฟ้องใครทั้งสิ้นทำไม่ลง ขนาดตนโดนออกหมายจับยังเครียด ไม่อยากต่อเวรต่อกรรมกับใครอีก พร้อมบอกว่าอโหสิกรรมให้กับทุกคนที่เข้ามาด่า หน้าที่ของเราคือแสดงความบริสุทธิ์ใจให้กับทุกคน แค่นั้นก็พอแล้ว